อ่าใช่ค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วนะคะ ตอนที่เราทำงานช่วยแรกที่ TOT นะคะไปที่ระยองรีสอร์ทเนี่ยคุณแม่คนที่เป็นทหารอเมริกันเขาก็มากับน้องนะคะอัมพิกาเนี่ยแหละ นะคะ โอ้อัมพิกาเทียนถาวร มาที่ศูนย์ฝึกที่นี่ด้วยชนกันเลยที่ศูนย์ ACB ด้วยค่ะ ศูนย์ฝึกภาคตะวันออกแล้วไปที่ ระยองรีสอร์ทด้วยแต่ว่าเราโดนเนี่ยล้างสมองบ่อยอย่างที่ไอ้ที่ไหนอ่ะที่แก้วหันษาที่ไปแดเนียลไปก็โดนล้างสมองแต่เรารู้ว่าเขาไปอะฮะ ก็มีการสื่อสารกับครอบครัวหลายครั้งค่ะแต่ทีนี้เนี่ย เขาพยายามคือมีครอบครัวที่ไหนเขาพยายามพาไปล้มบ้านแล้วก็พยายามฆ่าเด็กทิ้งอ่ะเหมือนกับว่าเขาปิดเอาไว้นะคะ เขาปิดเอาไว้ว่าเราไม่มีลูกไม่มีหลานอะไรเงี้ยจริงๆมีนะคะ มีตั้งแต่ประถมแล้วประถมแม่มีโอลิเวียนะคะแล้วก็มีอีกหลายคนแล้วก็อนุบาลแม่ก็มีอีกแต่เสียชีวิตหมด21คน นะคะ ก็มีเหลือแต่แดเนียลคนเดียวหลายข้อหลายครั้งข้อ 2-3 ครั้ง นะคะแล้วก็ มีใครอีก มีจนท้องตอนมัธยม ปลายก็ตอนเข้าเตรียมตอนม.4 ก็ไป ลูกชายผวาก่อนนะคะ ก็เลยทำแม่ท้องอีก ประมาณนี้ค่ะ ท้องที่แล้วทิ้งลูกไว้ที่เด็กอ่อนพญาไทพอดีไปเป็นอาสาสมัครไงไปเยี่ยมลูกเห็นเนี่ยค่ะเขาก็วิ่งหาประมาณนี้ค่ะ